ที่น่าสนใจคือว่าเมื่อกี้ทาง The Standard เขาก็สรุปไว้สั้นๆนะคะ
อืม
ว่านายกไทยจัดเต็ม ยกระดับปราบอาชญากรรมข้ามชาติ รวมพลังนานาชาติหลัง ยู เอ็น ยืนยัน
อืม
กัมพูชาเป็นศูนย์กลางใหญ่สุดในโลก
ใช่
แต่มาตรการที่ตามมาค่ะเยอะค่ะ ห้ามนักท่องเที่ยวไปเล่นนะคะ คุมเส้นทางการบิน ตัดเน็ตใต้น้ำ คว่ำบาตรฟอกเงิน ไม่ส่งออกน้ำมันและไฟฟ้า สาม เดือนเห็นผล อ่ะ อันนี้ทาง The Standard เขาสรุปแบบนี้นะ
อืม
ก็ดูเป็นมาตรการที่ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะคะ
ที่ผบ.สูงสุดมาพูดเนี่ยเป็นมาตรการ Seal Safe Stop
อือ ฮึ อ่า อันนั้นเป็นมาตรการทางการทหารใช่ไหมแต่อันนี้เรามีถึงขั้นมาตรการทางเศรษฐกิจด้วย
อ่า ใช่ค่ะ ด้วย ใช่
นะคะ
ก็มีการเหมือนพูดถึงตัวเลขใช่ไหมคะว่ามีความเสียหายในมูลค่าถึงเป็นหมายถึงทางกัมพูชานะที่เขามีความเสียหาย คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่น ล้านบาท
อือฮึ
เขาบอกอย่างนั้น
บอกว่ามาตรการที่น่าสนใจคือการตัดไฟ
อ่า
ตัดไม่ส่งออกน้ำมัน อ่า อันนี้ อันนี้น่าจะ น่าจะเยอะกว่าแค่เรื่อง
อืม
แค่เรื่อง แค่เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ
ใช่ใช่
เอาเอาจริงๆบอกว่ามันก็น่าจะดูรู้ว่าก็เป็นมาตรการตอบโต้จากการที่ทางฮุนเซนปล่อยคลิปเสียงออกมานะ
แต่ว่า อ่าฮะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย
<coughs>
ที่ที่เน้นย้ำคือมันมันเหมือนกับประเด็นที่ ยู เอ็น ออกมาพูดเนี่ยว่าเป็นศูนย์กลาง call center ระดับใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยนะประเด็นนี้เขาเรียกว่าจี้ไปที่เส้นเลือดใหญ่ของกัมพูชาเขาเลยนะ
อืมคือหารายได้จากสิ่งเหล่านี้ใช่ไหม
ประเด็นเรื่องนี้ ใช่ใช่กัมพูชานี่พูดง่ายว่า
ค่ะ
เรื่องของอ่าคาสิโนเรื่องของแก๊ง call center เหล่านี้นะมันมันเป็นทั้งเรื่องของตัวที่เป็น
อือฮึ
จี ดี พี หลักของประเทศเขาด้วยแล้วก็เป็นทุนการเมืองเป็นทุนการเมืองของกัมพูชาด้วยซึ่งถ้าเขากระทบก็แน่นอนมีผลเพราะงั้นประเด็นเนี้ยมันเลยเป็นประเด็นที่ทำให้กัมพูชาถึงอยู่นิ่งไม่ได้สมเด็จฮุนเซนเองก็อยู่นิ่งไม่ได้แล้วก็กลายเป็นจุดแตกหักเลยนะต้องใช้คำว่าเป็นจุดแตกหักระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือจะพูดว่าแตกหักระหว่างฮุนเซนกับคุณโทนี่คุณทักษิณเลยด้วย
เอาจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ทำเยอะขนาดนี้ไหม
อืม
เมื่อกี้นั่งนั่ง่ฟังไลฟ์เนี่ย
ใช
อ่า ดูจากไลฟ์นะ คนคอมเมนต์ว่า แล้วทำไมเพิ่งมาทำตอนนี้ ทำไมเพิ่งมาทำตอนนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า คือ
คือคือก่อนหน้านี้มันยังไม่ถึงจุดแตกหัก
คือก่อนหน้านี้ก็ ก็ทำในระดับที่ปกติไป
อือฮึอือฮึ
แต่มาวันนี้ยกระดับแบบใหญ่โต
ใช่
ซึ่งนั่นหมายความว่าสาเหตุจริงๆไม่ใช่ที่อยู่ที่แก๊ง call center เพราะถ้าสาเหตุอยู่ตรงนั้นก็จะทำอย่างนี้มานานแล้ว
ต้องทำมาตั้งนานแล้วใช่
อ่า แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นส่วนผสมของความขัดแย้งทางการเมืองของการที่ถูกฮุนเซนเนี่ยหักหน้าด้วยการปล่อยคลิปเสียงนะคะ
อ่าฮะ ปล่อยคลิปใช่
ซึ่งก็เป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิอย่างแรงนะ
ใช่
แล้วก็ยังมีการปล่อยภาพ ถือเป็นการเหมือนขู่
อ่า ภาพห้องนอน
อ่า ภาพห้องใช่ที่ใช้เป็นห้องต้อนรับคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์
ภาพบ้านเอ่อแล้วก็ ห้องสีชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วหลายคนก็มองว่าอันหนึ่ง เมสเสจนั้นเป็นการทวงบุญคุณแน่นอน เพราะว่าช่วงที่ชีวิตมีปัญหาก็ได้มาพักพิงที่นี่
อืม อ่าฮะ ใช่
แต่สองคนก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นการไฮไลท์ความสำคัญ
อืม
เพื่อที่จะบอกว่านอกจากคลิปเสียงที่ผ่านมาเนี่ย ฉันยังมีอะไรจะปล่อยอีกไหม
อือฮึ อือฮึ
ส่วนหนึ่งการที่นายกยกระดับมาตรการในวันนี้ก็อาจจะเป็นการบอกว่าไม่ได้กลัวนะ อ่ะก็
อือฮึ
ก็ ก็พร้อมที่จะโต้กลับ แล้วก็เดี๋ยวดูว่ากัมพูชาจะยังไง
มันก็เป็นท่าทีที่ อ่า ถ้าพูดตรงๆอ่ะไทยก็ต้อง ก็ต้องแสดงออกอะนะ จะนั่งอยู่นิ่งๆ
แสดงออกกับคนไทยเป็นหลักด้วย
เออก็ต้องแสดงออกเหมือนเหมือนกับที่ฮุนเซนเขาแสดงออกแต่ฮุนเซนเนี่ยเขาน่าจะออกอาการ
เออ <coughs>
คือว่ากันว่าก่อนจะมาถึงเรื่องของการปล่อยคลิปเนี่ยมันมีที่มาที่ไป
ค่ะ
เนาะ ของ ของประเด็นก็คือแน่นอนเรื่องของแหล่งเบื้องหลังของ call center ที่ผลิตเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศกัมพูชาเนี่ย ว่ากันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมี มันมีคนที่ไปพูดคุยกับทีมงานของ คืออเมริกาเนี่ยเขากังวลเรื่องของแก๊ง call center ที่เกิดขึ้นตรงนี้ แล้วเขากลัวว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะระบาดไปถึงฝั่งยุโรปอเมริกาได้ คือเรื่องนี้มันก็เลยมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ว่าทำไมมันถึงได้มีการมา มาปล่อยแตกกันตอนนี้ ก็คือเหมือนกับว่ามีคนที่เอาข้อมูลบอกว่าพร้อมจะเอาข้อมูลให้กับอเมริกาหรือทรัมป์เนี่ยที่อยู่ในกัมพูชาให้ แล้วเรื่องนี้ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับทางกัมพูชาโดยฮุนเซนก็รู้ว่าใครเป็นคนไปสื่อสารเรื่องนี้ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของการที่มีปฏิกิริยาเอฟเฟกต์ออกมาในลักษณะที่ว่าอ่ะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือฉันมีความลับของคุณอยู่อีกเยอะนะ เพราะงั้นฉันก็พร้อมปล่อย มันมีที่มาเป็นเรื่องของการแค้นฝังหุ่น
<coughs>
นั่นแหละ แล้วก็กลายเป็นเล่นสงครามข่าวกันตอนนี้ โดย center ของข่าวเนี่ยก็สิงคโปร์ เพราะสำนักข่าวใหญ่นะไม่ว่าจะเป็น อัลจาซีรา รอยเตอร์ ซี เอ็น เอ็น ก็อยู่ที่สิงคโปร์ ก็มีการปล่อยสงครามข่าวกันมาทั้งสองฝั่ง กัมพูชาก็ส่งข้อมูลไป ฝ่ายไทยก็ส่งข้อมูลไป โดย center ก็ปล่อยออกมาจากสิงคโปร์ เมื่อเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังเยอะ นั่นแหละนะ แต่ว่าพูดแบบลึกๆเชิงลึกไม่ได้ก็แล้วแต่ว่าเชื่อว่าหลายคนเห็นภาพมาก่อนหน้านี้แล้วแหละว่ามี มีคนคนหนึ่งนะคะที่ ที่เป็นคนสัญชาติเชื้อชาติไทยเนาะ มีภาพไปเจอกับสมเด็จฮุนเซนก่อนนะ เออ ไปเจอกับโดนัลด์ทรัมป์ก่อนหน้านี้ แล้วมีภาพ shake hand กันด้วย และภาพนั้นก็เลยมีการเอาข้อมูลมาแจ้งให้กับทางกัมพูชา อันนี้นะ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของเรื่องของการที่ทำให้เกิดประเด็นของชายแดนเนี่ยขึ้นมา ก่อตัวจากประเด็นตรงนั้นเป็นสารตั้งต้นในการก่อเรื่องเพื่อนำไปสู่
อืม
การออกมาแฉข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังวันนี้แหละ อืม
อืม
ค่อยๆประติดประต่อกันก็แล้วกันนะคะ
เลยไปต่อไม่เป็นเหมือนกันค่ะ
เรื่องราว
เพราะว่ากลายเป็นว่าไม่ใช่เรื่องในประเทศแล้ว
ใช่ใช่ อ่ะ ทีนี้มันมีผลกระทบเข้ามาในประเทศไทยแล้วแหละใช่ไหมคะตอนนี้เรื่องของ
<laughs> ค่ะ
เอ่อ ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่มันลุกลามไปจนถึงเรื่องของกลายเป็นวิกฤตศรัทธาต่อตัวผู้นำไทยก็คือคุณแพทองธารใช่ไหมคะ
<clears throat>
ที่คนก็เรียกร้องว่า โอ้ ประเด็นที่ทำให้เกิดผลกระทบ จากเรื่องของชายแดนกลายเป็นว่ามันมาสร้างความไม่เชื่อมั่นให้กับคนในประเทศไปแล้ว แล้วก็มีการออกมาเรียกร้องนะให้คุณอุ๊งอิ๊งหรือนายกของเราเนี่ยบอกว่า ต้องลาออกหรือยุบสภาเท่านั้น อืม
อืม เพราะว่าประเด็นที่มันปรากฏต่อสาธารณะเนี่ย จากการที่คลิปเสียงถูกปล่อย มันทำให้เห็นความด้อยประสิทธิภาพหลายๆอย่าง
อืม
เช่นหนึ่งคือการทำผิดมาตรฐานที่ควรเป็น
อืมอืม
ในการรักษาความปลอดภัยในการสื่อสารนะคะนายกเนี่ยใช้คำว่าโทรเป็นการส่วนตัว
อืม
แล้วก็ใช้โทรศัพท์ส่วนตัวด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยในทางการทูตจริงๆแล้วมันทำไม่ได้
อืม
เพราะว่าการใช้โทรศัพท์ส่วนตัวไปพูดเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคง
อืม อืม
คือโทรศัพท์มันถูกดักฟังได้ แต่ถ้าใช้โทรศัพท์ของรัฐที่มีไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเนี่ย มันก็จะมีระบบควบคุมความปลอดภัย
บล็อกได้อืม
สองก็คือเป็นการโทรเหมือนโทรโดยลำพัง อาจจะมีผู้ช่วยนั่งอยู่ด้วยคนหนึ่ง แต่ว่าแน่นอนรัฐมนตรีกลาโหมไม่ได้รู้เรื่อง อ่า การต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้นั่งอยู่แถวๆนั้นนะคะ
อืม
มันไม่มีทีมงานที่คอยแบ็ค
อืม
ข้อมูลให้หรือคอยติงเมื่อกำลังจะเพลี่ยงพล้ำ สามคือไม่มีล่ามฝ่ายไทย
อืม
และการที่ไม่มีล่ามฝ่ายไทยเลยเนี่ย ก็ทำให้การสื่อสารโดยคนที่ทำหน้าที่ล่ามฝั่งกัมพูชาคือพี่ฮวดเนี่ย เขาไม่ได้เป็น professional ไม่ได้เป็นล่ามมืออาชีพ
อืมอืมอืม อืม
เขาก็แปลตามใจเขาเลย ก็คือนึกจะข้ามตรงไหนก็ข้าม นึกจะไม่แปลตรงไหนก็ไม่แปล นึกจะบิดสารนิดๆหน่อยๆให้มันฟังดูซอฟต์ลงเนี่ยก็ทำ
อืม ใช่
ก็เลยทำให้การสื่อสารครั้งนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพอ่ะ
ใช
อันนี้ยังไม่นับเนื้อหาของการเจรจาต่อรองที่นายกไม่ได้มีการเตรียมข้อต่อรองของฝั่งไทยไปเลยนะคะ
่ อืม
ที่กัมพูชาทำอะไรผิดต่อเรามีการเอากำลังมาประชิด แล้วหันหัว
อืม
อาวุธเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้ยกขึ้นไปเป็นข้อต่อรองเมื่อฮุนเซนบอกว่าคุณต้องเปิดด่าน
อืม
ถ้าคุณไม่เปิดฉันก็จะปิด อ่า ฉันก็จะปิดรับผลไม้รับโน่นรับนี่จากไทยเนี่ย
อืม เหมือนการพูดคุยของนายกแพทองธารแหละ ที่ ที่ ที่คนเขาฟังเหมือนเป็นลักษณะของการที่คุณไม่ได้เอาสิ่งที่กัมพูชาทำผิด ไปพูดเลยว่าคุณผิดแบบนี้นะเราจึงต้องทำอย่างนี้ไม่ไม่ได้พูด
อ่าไม่ได้เตรียม ไม่เตรียมข้อต่อรองไปเลยนะคะ
แต่ว่าเอ่อ เรียกว่าสารที่ถูกไฮไลท์ไปก็คือไปขอโทษ
อ่า
คือไปขอโทษแทนทั้งแม่ทัพภาคสองอะไรเหล่านี้เหมือนเหมือนกับเป็นการไปยอมรับว่าฝั่งเราผิดน่ะ
แล้วก็ไปรับโจทย์
อืม
ไปรับโจทย์ก็คือกับทางฮุนเซนเนี่ยบอกว่าฉันไม่เจรจา
ใช่ อืม
แล้วตอนแรกนายกบอกว่าเปิดก็ได้แต่ว่าขอแถลงพร้อมกันได้ไหมเพราะว่าอิงโดนหนักมาก
อืม
คือโดนคนด่าหนักมาก ไม่งั้นจะเหมือนว่าอิงยอม ขอแบบเป็นแถลงพร้อมกัน ฮุนเซนก็ปฏิเสธนะคะ
อืม
บอกว่าก็ไทยเป็นคนปิด ไทยก็ต้องเป็นคนเปิด ถ้าคุณเปิดในอีกห้าชั่วโมง เดี๋ยวฉันเปิดตาม
อืม
ก็ฮุนเซนก็ไม่รับข้อเสนอใดๆของนายกเลย
คือเขายืนยันอย่างเดียวเลยว่าไทยเป็นฝ่ายกระทำเขาก่อน
อืม
ทำผิดก่อน เพราะฉะนั้นคุณต้องทำทุกอย่างก่อน
ค่ะ สุดท้ายบทสนทนานั้นจบลงตรงที่โอเค
อืม
เดี๋ยวจะทำให้
อืม
นะคะ นายกเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อยากจะรับปาก เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ขอไปคุยกับกลาโหมก่อน ก็คือเหมือนรับบรีฟจากผู้นำกัมพูชา
อือฮึ
มาเป็นโจทย์ของตัวเอง จะไปเจรจากับกลาโหม
อืม
ให้ท่านฮุนเซน
คือไม่มี ไม่มีข้อใดๆที่จะทำให้เขาแบบว่ารู้สึกว่าเขา
อ่า
เขาทำผิด แล้วเขาต้องรู้สึกว่าเขาต้องถอยอะ
ใช่
ไม่ใช่เลย
ค่ะคราวนี้พอ พอรูปการมันเป็นแบบนี้ คือผิดทั้งโปรโตคอล ทั้งความหละหลวม ทั้งเรื่องของเนื้อหาเนี่ย
อืม
ก็เลยทำให้เกิดกระแสว่า เอ้ย นายกอยู่ไม่ได้แล้วนะแต่เอาจริงๆกระแสของคนส่วนใหญ่เขาไปจับเอาถ้อยคำเนาะ
อืม
ถ้อยคำประเภทอะไรนะ อยากได้อะไรให้บอกมาเดี๋ยวทำให้
อืมอืม
ถ้อยคำเกี่ยวกับอาหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ย มันก็มีองค์ประกอบที่มากกว่านั้นอย่างที่ว่า
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยทำให้เกิดกระแสเรียกร้องให้ลาออก แต่ว่าทางนายกก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้เร็วนะโดยการเอา
อือฮึ
อ่า ทางผบ.เหล่าทัพอะไรเนี่ยมายืนข้างหลัง
อือฮึอือฮึ
ตอนแถลงขอโทษนะคะ ก็ให้ภาพว่าโอเค ทางกองทัพเขาแสดงความเข้าใจ ก็เลยไปต่อ อืม แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณสรวงศ์ก็ ก็ออกมายืนยัน อันนี้มันชัดเจนละว่าไม่ลาออกไม่ยุบสภาแล้วก็ตั้ง
อืม
ครม.แพทองธารสอง แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะก็จะมี
อืม
อ่า คุณขัตติยาสวัสดิผล สสพรรคเพื่อไทยเนี่ยในฐานะรองโฆษก เขาก็ออกมาแถลงถึงสถานการณ์นี้นะคะ แล้วก็บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างที่จะลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูต แล้วก็จะมีการควบคุมนักท่องเที่ยว รวมถึงแรงงานไทยที่เกี่ยวข้องที่ทำกิจกรรมในฝั่งกัมพูชานะคะ โดยเฉพาะเรื่องคาสิโน เรื่องพนันออนไลน์อะไรต่างๆนะ แล้วก็จะมีเรื่องของการอาจจะมีการปิดกั้นสินค้าในบางรายการนะคะ ก็นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนำมาสู่การแถลงในวันนี้แหละ
อืม
อืม ก็คือยกระดับมาตรการไปก่อน แต่ว่ายังไม่ได้ประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ
อืม
ค่ะ
ก็ มันก็มันมันก็เป็น action ในภาคบังคับอะเนาะ
อือฮึ
ที่ที่ก็จะต้องพยายามทำให้เห็นว่าคือเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญที่ที่แบบฝ่ายฝ่ายบริหารเองจะต้องเห็นเป็นเรื่องอันดับแรกแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนี่หลายคนก็มองว่าเรื่องสำคัญคือเรื่องครม.หรือเปล่า
อืมอืม
<laughs> เพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อืม
มันมันแทบไม่ได้มีข่าวที่พูดถึงเรื่องของมาตรการใดๆระหว่างไทยกับกัมพูชาจะมีแต่คุณเดียคติยานะที่ออกมาพูดอย่างเดียวแล้วก็ภาพที่ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาซึ่งว่ากันว่าก็ยังมีอีก
ค่ะ อือฮึ
ยังมีอีกหลายล็อตเขาก็บอกให้จับตาดูวันที่จะมีม็อบออกมาเนี่ยแหละ
อ๋อ
อ่ากัม
วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะ
ใช่ใช่เขาก็บอกว่าอาจจะมีอาจจะมีภาพคลิปหรืออะไรเหล่านี้นะออกมาจากทางกัมพูชาอีกหรือเปล่าที่จะมาเรียกว่ามาเติมน้ำหนักให้กับม็อบเขาอะ
อ้าวแล้วไม่มีคนรู้ล่วงหน้า
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles> อันนี้ไม่ค่อยดีนะ <chuckles>
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ